ไม่ฉันอยากรู้ว่าโป๊ะแรกเลยที่เพื่อนแบบสงสัยอะคือโป๊ะอะไร
ว่าเขาเป็นคนนี้โปะแรกเชื่อไหมไม่เกี่ยวกับเล่นนานแล้วมันมีช่วงหนึ่งลูกฉันน้องจิ๋วไปเล่นที่บ้านเขา
เออ อ่า
บ่อยมากแล้วน้องจิ๋วเนี่ยไปเล่นบาสเกตบอล
เออ
อ่ะที่ลูกเขาชอบเล่นบาสเกตบอลเนาะไปเล่นปุ๊บลูกกูอะไปทำบาสเกตบอลอะโดนโต๊ะเขาที่เป็นยี่ห้อเฟนดิแตกเป็นเป็นหินอ่อน
อืมอืม ที่อยู่บ้านอะนะ
ใช่แตกแล้วเสร็จแล้วฉันน่ะเป็นคนดีฉันก็บอกเฮียลูกฉันน่ะเป็นคนเล่นซนเองอะไปทำโต๊ะฟินดิเขาแตกแล้วฉันก็ช็อกมากแล้วแล้วเพื่อนคนนั้นน่ะ ก็ส่งบิลมาให้ดูเฉยๆว่ามันราคาเท่าไหร่มันก็หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทเนาะแต่รู้มาทีหลังว่านี่รู้มาทีหลังนะตั้งแต่หลาย
รวยเนาะ
เออ
เรื่องโป๊ะต่างๆนานารู้มาทีหลังว่าโต๊ะตัวนั้นน่ะเขาได้มาครึ่งราคา แต่เขาส่งมาให้ข้าวโพดอะ
เป็นราคาเต็ม
ราคาเต็มแล้วก็ตอนที่ข้าวโพดเอาโต๊ะเนี่ยกอบเศษซากศพอีโต๊ะเนี่ยไปไปซ่อม
ไปซ่อมให้ด้วย
ที่ร้านหินอ่อนแล้วคนที่เขาซ่อมโต๊ะอ่ะเขาบอกว่าคุณข้าวโพดครับโต๊ะเคยเนี้ยโต๊ะตัวเนี้ยมันเคยแตกมาแล้วนะมันมีรอยซ่อมมาแล้วก็แสดงว่าโต๊ะตัวเนี้ยเคยแตกมาแล้วมีการถูกซ่อมมาแล้วซื้อในราคาครึ่งแต่ข้าวโพดจ่ายให้เขา
อืม เต็ม
เต็มเพราะข้าวโพดรู้สึกแย่ว่าลูกเราไปทำบ้านเขาซนแต่มึงเข้าใจปะ
เอาเขาออกมึงเอาเขาออก
ไม่มีเขามีแต่หมีเห็นหมีไหมคะเห็นหมีไหมคะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่ต้องตอบว่าไม่สิ
อ้าว อ่าอ่าอ๋อไม่เห็นหมีไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นเอ
ไม่เห็นหมีค่ะ
หมีไม่เห็น
อ
ข้าวโพดก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นน่ะข้าวโพดกลับมาร้องไห้เลยแล้วเราโพดอ่ะทำทำโทษลูก ข้าวโพดกับลูกอ่ะแบบคุยกันนานมากเหมือนบ้านแตกนิดนึงแกมันหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทมันแพงมากมันเป็นโต๊ะฟินดีแต่ฉันก็แบบไม่อยากให้เรากับเพื่อนเรามีปัญหากันแต่เนี่ยก็หลานเขาแงแต่เขาก็แบบ ถ้าสมมติเขาไม่อยากให้ฉันน่ะให้เงินเขาเต็มๆอ่ะเขาก็ควรจะโอนคืนกลับมา
เออให้ครึ่งหนึ่ง
หรือหรือทอนกลับมาเขาก็เก็บเอาไว้ทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าโต๊ะนั้นน่ะมันเคยแตกมาแล้วอันนี้เป็นสัญญาณรางๆแรกๆที่คิดว่า
โอเค ที่แม่งแบบมีอะไร something
มีอะไร something เพราะว่าเพื่อนที่รักกันถ้าสมมติลูกกูไปบ้านมึงอะทำแต่คือพูดจริงนะอีเงินตรงเนี้ยกูก็อยากให้มึงแต่มึงก็ต้องคือคนดีๆถ้าเป็นกูกูคงไม่กล้ารับอะคือแบบเฮ้ยเพื่อนที่ยังคือทำยังไงให้มันเป็นอย่างเงี้ยคืออ่ะนั่นคือสัญญาณแรกในชีวิตที่ข้าวโพดรู้สึกว่ามันมีความแปลกๆ
อ่า อืม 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 ต้อง sincere ต้อง sincere เออ